ตอนนี้เราอยู่คลองน้ำใส จังหวัดกระบี่ครับ ไลฟ์กันกลางน้ำเลยนะครับทุกคน เพราะว่า กล้อง memory เต็ม ก็เลยไม่มีทางเลือกแล้ว ต้องใช้มือถือนี่แหละ ในการไลฟ์แจ้งข่าวทุกคนว่าที่นี่มันสวยมากนะครับดู นี่บริเวณรอบๆครับ ดูซะก่อน นี่คือที่ที่เราพายมานะครับ เรามาจากจุดเริ่มต้นนะครับ ของตาน้ำแล้วก็ไหลยาวมาในบึง ซึ่งผมก็คงไม่ไปไกลมากกว่านี้แล้ว มันเหนื่อยนะครับ เพราะตอนกลับคือเราต้องพายทวนน้ำขึ้นไปนะ ก็บรรยากาศดีไหมดีมากนะครับผม ตอนนี้คือผมไม่ไปไหนแล้วอยู่กลางน้ำดูคนพายขึ้นไปขึ้นมา มันสุดยอดมากจริง ๆ เนี่ยของดีของเด็ดจังหวัดกระบี่ครับ ใครที่อยากมาเที่ยวกระบี่นะครับ แนะนำที่นี่ครับ คลองน้ำใส คลองน้ำใสจะอยู่ต้นน้ำนะครับ ที่เขาเรียกคลองน้ำใสเล่นน้ำได้ แต่ข้างล่างที่น้ำไหลลงมาเขาเรียกว่าคลองหลูดนะครับ ใครที่มาเช่าเรือจากคลองหลูดนะครับ คือต้องพายขึ้นไปดูตาน้ำซึ่งผมไปมาแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็คือสวยมากนะครับ สวยมากแล้วก็ใต้น้ำถ่ายรูปใต้น้ำมาแล้ว ก็รอไปตัดคลิปแล้วก็เดี๋ยวโพสต์ลงอีกทีหนึ่งที่แรกว่าจะเอากล้องโซนี่มาด้วย แต่ว่ากลัวจมน้ำก็เลยไม่กล้าเล่นด้วย ก็เลยเอาแค่ Action Cam มานะครับ Insta 360 มา เป็นอะไรที่ได้ภาพใต้น้ำสวยๆมา ฝากทุกคนแน่นอนครับผม ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย แล้วก็เดี๋ยวตัดคลิปเสร็จเดี๋ยวจะโพสต์ลงอีกทีนะครับ พายเรือกลับก่อนนะครับ ไปละ